เจ้าแรกไม่มานี่มาเลยน้องไข่
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งเหมือนเดิมนะคะมื้อนี้ลูกค้าเพิ่นมาแต่ไสค่ะ มาแต่หนองคายบ่ค่ะ
หนองคายครับคนนิสัย
มาแต่หนองคาย เพิ่นมาเอาเครื่องกับเกียร์นะคะ กับหม้อลมไปพร้อม มาบีบคอเอาว่าซั่นเสี่ยเบียร์ว่า <laughs> มากำคอเอา
มื้อนี้มาป่น
เอาตัวนี้มันจะเงี้ยวะ
มื้อนี้มาป่นเสี่ยเบียร์
มาป่น <laughs> เพิ่นว่ามาป่นนะคะ มาไกลค่ะ
ครับ มาไกลมาไกล
ก็เลยลดแลกแจกแถมให้เพิ่น
FC หนองคาย
เทิงมื้อนี้ปู่บ่อยู่นำล่ะค่ะ ป๋าเหลาบ่อยู่ค่ะ ลักขายของปู่เนาะ <laughs> กลับมาปู่ด่าคอเอา <laughs> เลายังแต่มักเก็บไว้อยู่
เดี๋ยวเฮาหลายๆคนเฮามาดันอันนี้จังไง
ดันเครื่องบิดจังหน่อยนะ
ดันเครื่องบิดจังไงเนี่ยก่อน
ได้เครื่อง HO74 นะคะ พร้อมใบคุม เครื่องไปแล้ว แล้วก็เกียร์ลูกนี่นะคะ เก่านอก รถแลกแจกแถมเลยค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นเด้อป๋าเลย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจัดเครื่องใหม่ก่อน
มาแต่หนองคายหมอลมพร้อมนี่
เอากล้องออกก่อนนะ
เอาของลงก่อนครับ
แถมหอดกองพร้อม
เราเนี่ย
โอ้พูดถึงเจ็บเอวอยู่
ซื้อก็ซื้อแจกก็แจกครับแลกก็แลกแถมพร้อม
เพิ่นมาไกลจนสิบ่พอใส่รถเหรอเด้บัดนี้
เอารถคันหน่อยมาโพด
เอารถคันน้อยมา
ตักสิวางได้เว้ย
<laughs> ปู่บ่อยู่ <laughs> หลอยมีหยังขายขายเบิดหลอยขาย
ปลาเราก็อยู่ว่ารักเอาของปลาเราไปแล้วนี่
<laughs> พุ่นน่ะ
รักของเราเบิด
<laughs>
เดี๋ยวเอาเกียร์ใส่นี่ปึ๊บนี้หมอลมมันก็จะว่างมัดออก
ใช่
เกียร์มัดได้เพราะว่าหมอลมมันเป่า
เพิ่นมาแต่
รถเสียคือซื้อมา
แม่นพ่อฟังนั่น
ไร่อินทผลัมฟ้าใส
เพราะได้ซิเครื่องออกมานี่เราเอาเกียร์ลงนี่นะ
พอจะเอาเครื่องลงนี่นะ จับไว้เลยเดี๋ยวมันจะรูดเอา ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจะเอาเกียร์ลงนี่ให้
นี่มันเต็มรถช้าเลย
ในรถคนละแม่เขาหรอกเนาะ
รถเฮาเลย
ห้อง
<laughs> โอ้ยหยาง
มาปาก
สิเอาแมคโครเกาะเกียร์ขึ้นนะคะ
ไปบ้านมันเนาะดิ ไปบ้านมันเนาะดิไปบ้านมันเนาะดิ
ไป
กันเลยก่อน
ไป รถเพิ่นจนว่าสิบ่พอใส่ เออเบาๆ คือฟาดแฮงแท้ ออกจนได้นะคะ เกียร์ ตัวนั้นเสี่ยเบียร์หักแพงแพงไว้เด้ <laughs> ผู้ใดมาถามซื้อก็บ่ขายแพงไว้นะคะ <laughs> มื้อนี้ขายให้เพิ่นไปทางหนองคายแล้ว
เจ้าของก็จะเอามาไม่ได้
<laughs> แม่นอยู่เป็นเจ้าของเพิ่นนะคะ FC ก็ทักมาหลายคนอยู่เกียร์ ห้อยต่องแต่งต่องแต่ง
เดี๋ยวจะได้กลับมาใหม่อีกอยู่
<laughs>
มันเลี้ยวกันนะนี่รถ
ปลูกอินทผลัมบ่ค่ะคือว่าไร่อินทผลัม
หางปลางามๆนะ
เฮ็ด
แม่นครับ
โอ้ มันบ่มีหน่วยติค่ะ คือบ่มาฝากแหน่ <laughs>
มันสิเจ๊งละ
เอ้า <laughs> คือว่าจั่งซั้น
เพราะบ่มี เฮ็ดงานหลายอย่างหลายบ่มีเวลาบำรุง
โอ้
วางวาง
มีเวลาบำรุง
อ้าว
ค่ะ
อย่างปีนี้มันเป็นนั่นเนี่ยมันบ่ค่อย
เห็นเพิ่นติดหลังรถว่าไร่อินทผลัมฟ้าใสเนาะ ก็ถามหาของฝากจากเพิ่นนะ <laughs> ถามหาอินทผลัมนำเพิ่น
เขามีแนวมาฝาก
<laughs>
นะ
โอ๊ย ได้เต็มรถเลย
บ่ได้ก็ให้ไปยกลงกับไผ
บัดขากลับนี่สิแล่น
ไปมันเป็น
แล่นบ่ได้ไวคือขามาเดะบัดนี้
โอ้ยสายพันหัก บอกว่าได้กับทีมแม่ละนะ
เออบ่ยามเฮายกลงเขาสิได้มีฟ้องรถ
เอาไปกับสายป่าน เออบ่เป็นหยัง
โอ้ยไข่ผูกเปให้ลูกไข่ยังดีกว่านี้อีก
เอาไปรถ
<laughs> ก็ผูกเป
นี่แล้วไปแล้วหิวลง
เอาไหนเป็นตา
มัดเครื่องก่อนเกียร์บ่ต้องมัดดอกบ่ไหลแท้มัดเครื่องแล้วก็จังปิดท้ายเอากองขึ้น
มัด
เดี๋ยวเครื่องมันสิแล่นแซงรถ
จะมัดเครื่องไว้
มันลำดับเกียร์แม่นเข้ากันทั้งนี้ละ
ไม่สาเขายกเครื่องรถคันนี้ออกเอาเครื่องนี้ยะว่างรถไปยังไง
แม่นยังไปดี
มันไปดีวะ
ผมว่าเจ้าสิเจิดไปคือบางนี่หนักปานนี้ ที่ว่าเสียมาครับผมเนี่ยผมหมูบอยู่ข้างๆกันสองห้องอยู่ว่า
โอ๊ย
ตัวนี้
เก็บผักบุ้งอยู่วันนี้
กล้องเออ ลงไปกินนั่น
ตอนเดี๋ยวเอาติดแล้วเขาค่อยหาหมึงเฉียบลงกันแล้ว
นี่
ไม่ยากหรอก
มาครับเดี๋ยวมันสิไหล
ครับติดสักก่อน
เดี๋ยวก่อน
ล้อหน้าใกล้สิยกแล้ว
รอบหน้ามาอีกอยู่สิมาอีกอยู่
อันนั้นเอาใส่หม้องใดนั่นหม้อลมนั่น
ทางถึงกันพอดีป่ะเอาทาง
น้องว่าบัดนี้
ฮะสุดท้ายเอาทางกันวิทย์พอดีเออเอาทางกันนั้นใส่ก่อนเนาะ
สด
เอาขึ้น
แมนเอาทางยัดเขา
ตัวนี้ทางลงใส่ก่อน ทางใส่ทางไว้
เอา สดได้บ่ล่ะแหม
ได้
แก้ตัวนี้กัน
เกียร์ได้เกียร์กูเถอะวะ
พ่อมันไม่สาเอา
มีบ่อันนี้
แก้ตัวนี้กัน
เสียได้เกียร์
แก้ตัวนี้กันเอาสายลง
กากบาทไง กากบาทไงเด้
เอาทางลงลงทางนี้
มีขาย
ตัวนั้นมันจะเข้ากันได้บ่ อะไร
กากบาท
กากบาท
บ่ได้ดอกตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับ
จะไงกว่า
เอาบ่เป็นหาบ่เป็นหาเขาต้นกล้วย
เออโอ้ยอยู่น้ำปลาเป็นโกดังปลาเป็น
โกดัง
มีบ่
โกดัง
เป็นโกดังเป็นโกดัง
ถ้ามีก็ดีอยู่นะถ้าบ่มีมันสิหายาก
เอาสันเดียให้เป็นอาจารย์ผู้วะ
ไปไป นายนาเป็นมา
คนวิสัยให้พวกงูจักแล้วเลย
เป็นไหม
ฮะ
นาเป็นไหม
ครับ
มีบ่ แต่มีก็ดี
มาเป็น
มีครับ
นาเป็นง่าย
แม่น
มันจะนิ้วอ่ะตัวนี้5 นิ้ว4 นิ้วครึ่ง
กากบาทนี่
หันแล้วไปพร้อมเลย
เต็มรถเลย
มันมีตัว
แล้วกันถามแล้วบัดนี้เขาไปดึงทางนั้นมันก็จะเนียน
โซหลีกันมัดเครื่องนะคะ <laughs>
เอา
ย้านมันแล่นแซงรถ
บ่หมอลมมาก่อนลอง
เอาหมอลบ
ย้านเครื่องมันลงแล่นแซงรถนะคะ
แม่ของเสียแม่ของเสีย
เจ้าเพิ่มล้มรถมาวะดิ
ดึงเลย อ๋อ
ฮะ
เดี๋ยวไปเติมที่ปั๊ม
ยางอ่อน
อ่อนหวะ อ่อนก็เติมตัวอยู่นี่บ่มีสิปล่อยให้เส้นนั้น
ให้ยางแบนเมื่อที่
มัดเส้นนั้นเท่ากันมัดเส้นนั้นมันตึงแล้วกัน ให้มันตึงถึงสองเส้นนี้ไว้ดึงไว้ให้นี่ละเวลามันพลิกขึ้นไปเขาก็ดึงทางนั้นไง
เป็นทหารแล้วนี่
พี่ต้นว่าเต็มรถ
มีบ่ต้อง
ย่านใจหูนี่
บ่ต้องแล้ว
ตั้ง
ได้ยินนะ
เดี๋ยวยกเดี๋ยวลองเซวีเบิ่ง
ปิดได้
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
ปิดได้บ่
บ่ยก
เดี๋ยวเบียร์ยกขึ้นนะ
ยกเอา
ยกขึ้นยกขึ้น
เดี๋ยวติด
ปิดบ่ได้
เออฮะ
เออ
เอาไปลูก
บ่หล่นติ
เอาต้องหมุน
ลงบ่ลงว่านั่นกะยามันค้ำกันไว้เองท่านแหละ
เดี๋ยวต้องหมุน
มาหาล็อก
แล้วค่อยมัดใส่กันเอา
หาลายมันก่อน
โอ้คนอยู่
เออโอเค
หมดแล้วนะคะบ่มีของขายแล้วยังเครื่องตัวหนึ่ง HO74 คือกัน
เอาเครื่องมัดเครื่องมัด
HO74
หาร้านยางนี้
ตาไปหาเสียงมัดใส่เพิ่น
หาร้านยางนี้
เหลือแต่เครื่องนะคะรถก็ไปแล้ว
นี่
10 ล้อดำก็ไปแล้วแต่ว่า
หมายถึงว่าเจ้าสิมาเอาเครื่องแล้วเจ้าเติมลมเติมอย่างเรียบร้อยแล้ว
มื้อนี้สิมีเข้ามาอีกคันหนึ่งค่ะ10 ล้อดำ
โอ้ก็บ่ได้วางสนับสนุน
โอ้
ก็ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามนะคะเบอร์เก่า
แต่เครื่องยาเครื่องอีสูบเครื่องเขาก็ปั้นนี่นั่นมาเนาะ
หรือว่าก็ inbox ทาง Facebook มาก็ได้ค่ะ หมดแนวขายแล้วเรา
เบิด
<laughs> บ่ยังหยัง
เดี๋ยวแต่หมอย
โอ้ ไผเขาสิมาซื้อ ยังคันฟ้าของปู่นี่เลาก็ขายคือกันเด้อค่ะนี่ เคยรีวิวยังฮึ ไผอยากได้ก็โทรมาโลดค่ะ 0884746382 ค่ะ
ออกได้ที่เนาะ นี่กี่เต้นออกได้ที่เนาะ
โอ้ยออกแล้ว
หมอล้มมันนะ
หนักปันนี่ นักปัน
เต็มรถ
เต็มเรื่องเลย
รอบหลังต้องเอารถใหญ่มาเลยค่ะ
หารถแก๊ปหรือหารถตอนเดียวมาเอา
เอารถใหญ่มา
พี่บีม แม่อับหลานนั่น